ณ เมืองสุพรรณบุรี โศกนาฏกรรมความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งในวรรณคดีไทยได้เริ่มต้นขึ้น จากชีวิตของเด็กสามคน พลายแก้ว ขุนช้าง และพิมพิลาไลย ชะตากรรมได้เล่นตลกตั้งแต่พวกเขายังเป็นเด็ก เมื่อขุนไกรพ่อของพลายแก้วถูกประหารชีวิตลง ทำให้นางทองประศรีต้องพาลูกชายหนีไปอยู่เมืองกาญจนบุรี และไม่นานนักพ่อของขุนช้างและนางพิมพ์ก็เสียชีวิตลงเช่นกัน ทิ้งให้ทั้งสามคนนั้นต้องเติบโตมาในเส้นทางที่แตกต่าง หลายปีผ่านไป พลายแก้วได้กลับมาในเมืองสุพรรณในฐานะเณรน้อยผู้คงแก่เรียน และที่นั่นเอง ความรักครั้งแรกอันบริสุทธิ์ระหว่างเขากับนางพิมพ์ก็ได้ก่อตัวขึ้นอีกครั้ง ทั้งคู่ได้สาบานรักและแต่งงานกันในที่สุด มันควรจะเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตคู่ที่มีความสุข แต่แล้วพลายแก้วก็ต้องจากนางพิมพ์ไปรบตามพระราชโองการแห่งพระพันวษา และนี่ก็เป็นโอกาสที่ขุนช้างผู้ที่หลงรักนางพิมพ์มาโดยตลอด ได้สร้างเรื่องโกหกว่าพลายแก้วนั้นตายในสงครามแล้ว พร้อมทั้งหว่านล้อมนางศรีประจันแม่ของนางพิมพ์ จนในที่สุดนางพิมพ์ผู้โศกเศร้าก็ต้องจำใจแต่งงานกับขุนช้างและเปลี่ยนชื่อเป็นนางวันทอง แต่แล้วขุนแผนก็กลับมาจากสงครามพร้อมยศศักดิ์และชัยชนะ แต่เขากลับมาพร้อมนางลาวทองภริยาคนใหม่ที่ได้มาในระหว่างรบ และเมื่อนางวันทองเห็นภาพนั้น หัวใจที่เคยรักก็เต็มไปด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ เกิดเป็นเหตุทะเลาะวิวาทใหญ่โตจนขุนแผนนั้นโกรธ และพานางลาวทองกลับไป ทิ้งให้นางวันทองนั้นต้องอยู่กับขุนช้างต่อไปอย่างทุกข์ทรมาน ชีวิตของนางวันทองเปรียบเสมือนเชือกที่ถูกดึงขึงตึงอยู่เสมอ นางถูกขุนช้างครอบครองกาย แต่ใจยังคงเป็นของขุนแผนผู้ที่เป็นรักแรก นางถูกขุนแผนลักพาตัวไปอยู่ด้วยในป่า ต้องตกระกำลำบาก จนกระทั่งมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนก็คือพลายงาม แต่นางก็ถูกขุนช้างชิงตัวกลับไปอีก แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็เดินทางมาถึงจุดแตกหัก เมื่อพลายงามได้โตขึ้น และพาทั้งพ่อทั้งแม่พ้นโทษได้สำเร็จ แต่นางวันทองนั้นก็ยังคงถูกฉุดกระชากระหว่างชายสองคนเหมือนเดิม จนเรื่องราวนั้นใหญ่โตต้องตัดสินคดีต่อพระพักตร์พระพันวษา และในวันนั้นเอง นางวันทองก็ได้รับคำสั่งที่เด็ดขาดว่าให้เลือกว่าจะอยู่กับใคร ระหว่างขุนแผน รักแรกที่ฝังใจ แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และขุนช้างชายที่มอบความภักดีให้นาง แต่นางไม่ได้รัก และด้วยความสับสนและเจ็บปวดที่สะสมมาตลอดชีวิต นางไม่อาจเลือกใครได้จึงได้ทูลตอบไปตามความจริง ความรักขุนแผนก็แสนรัก แต่ความดีนี้ประจักษ์แก่ขุนช้างไม่ขาดสน คนหนึ่งก็รัก คนหนึ่งก็ผูกพัน คำตอบนี้ได้สร้างความพิโรธให้แก่พระพันวษา พระองค์มองว่านางเป็นหญิงหลายใจ โลเลตัดสินใจไม่ได้ ดาบแห่งอาญาจึงได้พรากชีวิตนางไป เหลือเพียงแค่ตำนานของหญิงที่ถูกตราหน้าว่าสองใจ ให้ผู้คนได้กล่าวขาน ทั้งที่ตลอดชีวิตของนาง นางไม่อาจเลือกทางเดินของตนเองได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว
ถ้าฉันให้เธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้าแค่ไม่เคยลืม ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแต่เธอที่ต้องเสียใจ ไม่เป็นไรหากตอนสุดท้ายเหลือเพียงฉัน แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้าแค่ไม่เคยลืม ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรั กใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ อืม